สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่เรื่องราวที่ทั้งวิทยาศาสตร์ และความเชื่อโบราณ ต่างให้ความสำคัญมาตลอดหลายพันปี นั่นก็คือปรากฏการณ์สุริยุปราคา ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุริยุปราคาคือช่วงเวลาที่ดวงจันทร์เคลื่อนผ่านหน้าดวงอาทิตย์พอดี แสงที่เคยสว่างไสวกลับถูกบดบัง ทำให้ผู้คนที่เงยหน้ามองท้องฟ้า เห็นภาพพระอาทิตย์ถูกแทะเล็มเป็นเสี้ยว หรือบางครั้งก็ถูกกลืนหายไปชั่วครู่ ความมืดปกคลุมกลางวันสั้นๆ จนบรรยากาศเงียบสงัด และชวนให้ขนลุก แม้สุริยุปราคาครั้งนี้จะเป็นเพียงสุริยุปราคาบางส่วน และประเทศไทยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ในหลายพื้นที่ของโลก โดยเฉพาะในแปซิฟิกตอนใต้ ออสเตรเลียตะวันออก นิวซีแลนด์ และบางส่วนของแอนตาร์กติกา จะได้สัมผัสกับภาพอันน่าทึ่งนี้โดยตรง สิ่งที่น่าสนใจคือสุริยุปราคาไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ ที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ศึกษาโครงสร้างดวงอาทิตย์ หรือวิถีการโคจรของดวงจันทร์เท่านั้น แต่ในอีกด้านหนึ่งมันยังเต็มไปด้วยตำนาน ความเชื่อ และสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณ ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ในวัฒนธรรมไทยเอง สุริยุปราคาเชื่อมโยงกับเรื่องราวของพระราหูอมอาทิตย์ การต่อสู้ระหว่างแสงสว่างและเงามืด และพิธีกรรมต่างๆ ที่ผู้คนทำเพื่อป้องกันเคราะห์ร้าย ในขณะเดียวกันในมุมมองของโหราศาสตร์สากล สุริยุปราคาคือจุดเปลี่ยนพลังงานที่สำคัญ เป็นช่วงเวลาที่เปรียบเสมือนการรีเซ็ตชีวิต บังคับให้เราทบทวนสิ่งที่ทำอยู่ และเลือกทางเดินใหม่ ดังนั้นในพอดแคสต์ตอนนี้เราจะพาไปสำรวจทั้งมิติทางวิทยาศาสตร์ ที่อธิบาย เกิดขึ้นได้อย่างไร เวลาใด และที่ไหน ไปจนถึงมิติความเชื่อที่ถามว่าทำไมมันถึงสำคัญต่อดวงชะตาและชีวิตของเรา และแน่นอนครับว่าจะมีการเจาะลึกผลกระทบต่อทั้ง สิบสอง ราศี พร้อมวิธีแก้เคล็ดที่คนโบราณแนะนำเพื่อให้เราผ่านช่วงเวลานี้อย่างราบรื่น ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟัง แล้วลองเปิดใจให้กับทั้งแสงแห่งวิทยาศาสตร์ และเงาแห่งความเชื่อไปพร้อมๆกันครับ
ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจปรากฏการณ์สุริยุปราคากันก่อนครับ สุริยุปราคา หรือ Solar Eclipse เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในตำแหน่งระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์พอดีทำให้เงาของดวงจันทร์ทอดลงบนพื้นผิวโลก และบดบังแสงอาทิตย์ที่เราเห็นบนท้องฟ้า ความพิเศษของสุริยุปราคาก็คือ มันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆ ในทุกพื้นที่บนโลก เพราะต้องอาศัยตำแหน่งและองศาการโคจรที่พอดีอย่างยิ่ง ประเภทของสุริยุปราคา นักดาราศาสตร์ แบ่งสุริยุปราคาออกเป็น สาม แบบหลักๆ คือ สุริยุปราคาเต็มดวง ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์มิดพอดีทำให้กลางวันกลายเป็นกลางคืนชั่วคราว สุริยุปราคาบางส่วน ดวงจันทร์บังเพียงบางส่วนของดวงอาทิตย์ เราจะเห็นเหมือนพระอาทิตย์ถูกแทะเป็นเสี้ยวๆ สุริยุปราคาวงแนน ดวงจันทร์อยู่ไกลจากโลกเกินไป บดบังไม่หมด ทำให้เห็นดวงอาทิตย์เป็นวงแหวนไฟรอบเงาดำของดวงจันทร์ สุริยุปราคาในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นสุริยุปราคาบางส่วน ซึ่งหมายความว่าคนที่อยู่ในเส้นทางการมองเห็น จะเห็นดวงอาทิตย์เว้าแหว่งไปบางส่วน ไม่ถึงกับดับสนิท เวลาและระยะการเกิด อ้างอิงเวลาไทย เงามัวเริ่มสัมผัสผิวโลก ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ น จุดลึกสุดของคราส ศูนย์สองจุดสี่สอง น เงามัวออกจากผิวโลก ศูนย์สี่จุดห้าสี่ น รวมระยะเวลาทั้งหมดเกือบ สี่ ชั่วโมงครึ่ง กล่าวคือตั้งแต่หลังเที่ยงคืนไปจนถึงก่อนรุ่งเช้าในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง พื้นที่ที่สามารถมองเห็น สุริยุปราคาครั้งนี้จะมองเห็นได้ในบางพื้นที่ของโลก ได้แก่ บริเวณใต้มหาสมุทรแปซิฟิก ชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลีย ประเทศนิวซีแลนด์ เกาะเล็กเกาะน้อยในแปซิฟิกตอนใต้ และบางส่วนของทวีปแอนตาร์กติกา สำหรับประเทศไทยและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ความสัมพันธ์ของฤดูกาลคราส สุริยุปราคามักเกิดจับคู่กับจันทรุปราคาเสมอ เรียกว่า Eclipse Season หรือฤดูกาลคราส โดยสุริยุปราคาครั้งนี้เกิดขึ้นเพียง สอง สัปดาห์ถัดจากจันทรุปราคาเต็มดวง วันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พอดี นั่นทำให้หลายคนเชื่อว่า เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นช่วงเวลาที่พลังของคราสเข้มข้นเป็นพิเศษ เพราะทั้งพระจันทร์และพระอาทิตย์ต่างถูกบดบังในเวลาใกล้เคียงกัน
ความสำคัญทางวิทยาศาสตร์ แม้จะไม่ใช่สุริยุปราคาเต็มดวง แต่ปรากฏการณ์ครั้งนี้ก็สำคัญต่อการศึกษา นักดาราศาสตร์จะใช้เป็นโอกาสในการวัดตำแหน่ง การเคลื่อนที่และคำนวณวงโคจรอย่างแม่นยำ ช่วยตรวจสอบ โมเดลการโคจร ที่ทำให้เราคำนวณเหตุการณ์คราสล่วงหน้าได้เป็น สิบ สิบ ปี บางทีอาจใช้สังเกตการณ์ชั้นบรรยากาศรอบนอกของดวงอาทิตย์ แม้จะไม่ชัดเท่าแบบเต็มดวง ก็ยังเป็นข้อมูลที่มีค่า ภาพรวมของตอนนี้ ดังนั้นถ้ามองจากสายตานักดาราศาสตร์ สุริยุปราคาวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือการเรียงตัวอันแม่นยำของโลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ที่เกิดขึ้นตามหลักกลศาสตร์ท้องฟ้า เปรียบเสมือนนาฬิกาจักรวาลที่เดินตรงเป๊ะอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ในสายตาของผู้คนโบราณ สุริยุปราคาไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์บนท้องฟ้า หากแต่เป็นเรื่องใหญ่ของโลกมนุษย์ ที่สะท้อนถึงการต่อสู้ระหว่างแสงสว่างกับความมืด ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกต่อในตอนพิเศษ ตำนานพระราหูอมอาทิตย์
เมื่อเรามองสุริยุปราคาจากแง่มุมดาราศาสตร์ เราอาจเห็นเป็นการโคจรที่เป๊ะและสวยงาม แต่สำหรับผู้คนโบราณที่ยังไม่รู้เรื่องวิถีดาวเคราะห์ สิ่งนี้คือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่น่าหวาดกลัว จึงเกิดเป็นตำนานที่อธิบายว่า เหตุใดดวงอาทิตย์ ซึ่งควรจะส่องสว่างตลอดกลางวัน จึงหายไปชั่วครู่ จุดกำเนิดตำนานพระราหู ตำนานพระราหูมาจากคติพราหมณ์ฮินดู เล่าว่าในสมัยโบราณเมื่อเหล่าเทวดาและอสูรร่วมกันกวนน้ำอมฤต พระราหูเป็นอสูรตนหนึ่งที่แอบปลอมตัวเข้าไปดื่มน้ำอมฤตซึ่งทำให้เป็นอมตะได้ แต่พระอาทิตย์และพระจันทร์เห็นเหตุการณ์นั้น จึงไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์ใช้จักรสุทัศนะฟันพระราหูจนขาดเป็นสองท่อน ร่างกายตั้งแต่คอลงไปสลายหายไป แต่หัวของพระราหูกลับยังมีชีวิตอยู่ เพราะได้ดื่มน้ำอมฤตไปแล้ว นับแต่นั้นมา พระราหูจึงเคียดแค้นพระอาทิตย์และพระจันทร์มาก คอยตามล่าและกลืนกินพวกเขาอยู่เสมอ และทุกครั้งที่พระราหูอมพระอาทิตย์ เราจะเห็นเป็นสุริยุปราคา ส่วนถ้าอมพระจันทร์ก็จะกลายเป็นจันทรุปราคา ความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับพระราหูอมอาทิตย์ ในคติไทย พระราหูถูกมองเป็นเทพแห่งเงามัวและความมืด พลังของท่านอาจทำให้เกิดความสับสน วุ่นวาย หรือเคราะห์ร้ายได้ ดังนั้นทุกครั้งที่เกิดคราส ผู้คนจะประกอบพิธีกรรมเพื่อป้องกันภัย การตีเกราะ เคาะไม้ จุดประทัด คนโบราณเชื่อว่าต้องส่งเสียงดังเพื่อไล่พระราหู ไม่ให้กลืนพระอาทิตย์อยู่นานเกินไป พิธีบูชาพระราหู นิยมถวายเครื่องเซ่นไหว้ของดำแปดอย่าง เช่น ไข่ต้มดำ ถั่วดำ องุ่นดำ เหล้าดำ เพื่อเอาใจพระราหู และขอให้ท่านบันดาลโชคลาภแทนเคราะห์ สวดมนต์และทำบุญ โดยเฉพาะบทบูชาพระราหู และการทำบุญแสงสว่าง เช่น จุดเทียนโคมไฟเพื่อเรียกแสงกลับมา การตีความในโหราศาสตร์ ในเชิงโหราศาสตร์ พระราหูไม่ได้เป็นเพียงตำนาน แต่ถูกใช้แทนจุดตัดวงโคจรของดวงจันทร์กับสุริยวิถี เรียกว่าจุดเงามัว หรือ Nodes of the Moon ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ใช้ในการทำนายคราส พระราหูเท่ากับจุดเงาขึ้น North Node สื่อถึงความทะเยอทะยาน ความอยากได้อยากลองสิ่งใหม่ พระเกตหรือเคตุ เท่ากับจุดเงาลง South Node สื่อถึงกรรมเก่าสิ่งที่ต้องปล่อยวาง ดังนั้นทุกครั้งที่เกิดสุริยุปราคา นักโหราศาสตร์จึงมองว่าเป็นการที่เงามัวกลืนแสงสว่าง หมายถึงการที่ชีวิตมนุษย์อาจถูกปิดบังความจริง หรือถูกทดสอบด้วยสิ่งที่ไม่คาดคิด ข้อคิดจากตำนาน แม้ตำนานพระราหูอมอาทิตย์จะฟังดูน่ากลัว แต่หากมองอีกมุม มันคือการสอนว่าทุกสิ่งมีทั้งด้านสว่างและด้านมืด และไม่มีสิ่งใดถาวร ความมืดอาจครอบงำชั่วคราว แต่แสงสว่างก็จะกลับมาเสมอ ในมุมนี้ตำนานจึงไม่ใช่เพียงคำเล่า แต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้จักรับมือกับเงามืดในชีวิตอย่างไม่หวาดกลัว เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความสว่างย่อมกลับมาเสมอ ตำนานพระราหูอมอาทิตย์ เป็นสะพานเชื่อมจากโลกวิทยาศาสตร์ ไปสู่โลกแห่งความเชื่อ และทำให้เราเห็นว่า สุริยุปราคาไม่เคยเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของจิตใจมนุษย์ ที่หวั่นไหวต่อสิ่งที่ไม่เข้าใจ และหาคำอธิบายผ่านเรื่องเล่า ความศรัทธา และพิธีกรรม
สุริยุปราคาไม่เพียงแต่เป็นภาพอัศจรรย์บนท้องฟ้าที่ดึงดูดนักดาราศาสตร์ และนักท่องฟ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณแห่งชะตา ในมุมมองของโหราศาสตร์ที่เชื่อว่า การที่ดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ถูกเงาดวงจันทร์บดบังชั่วคราว ย่อมสะท้อนถึงการรีเซ็ตหรือพักลมหายใจของพลังจักรวาล และของชีวิตมนุษย์ด้วย ความหมายเชิงสัญลักษณ์ ดวงอาทิตย์ แทนถึงตัวตน ความมั่นใจ เป้าหมาย และพลังชีวิต ดวงจันทร์ แทนถึงอารมณ์ ความรู้สึก และสิ่งเร้นลับ สุริยุปราคา เมื่อพระจันทร์บดบังพระอาทิตย์ ก็คือช่วงเวลาที่อารมณ์และความลับ มาปิดบังเหตุผลและความชัดเจน จึงมักถูกมองว่าเป็นสัญญาณแห่งความไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง หรือการต้องเผชิญเงามืดในใจ ในตำราโหราศาสตร์อินเดีย สุริยุปราคาเปรียบได้กับการที่พระราหูกลืนแสงอาทิตย์ คือเงามืดที่ท้าทายอัตตาและเป้าหมาย ส่วนในโหราศาสตร์ตะวันตก มักตีความว่าเป็นการเปิดประตู สู่การเปลี่ยนแปลงในด้านที่พระอาทิตย์ตกกระทบกับดวงกำเนิดของเรา สุริยุปราคา ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในแผนที่ฟ้า สุริยุปราคาครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงราศีกันปลายตุลต้น กันเกี่ยวข้องกับงาน การรับผิดชอบ รายละเอียด ความเป็นระเบียบ ตุลเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ การเจรจา ความสมดุล และความยุติธรรม เมื่อคราสเกิดบริเวณนี้ นักโหราศาสตร์ตีความว่า โลกและชีวิตผู้คนจะถูกท้าทายให้ทบทวนเรื่องงาน ความสัมพันธ์ และการจัดสมดุลระหว่างหน้าที่กับหัวใจ ฤดูกาลคราส หรือ Eclipse Season สิ่งที่น่าสนใจคือ สุริยุปราคา ยี่สิบสอง กันยายนนี้ เกิดขึ้นหลังจากจันทรุปราคาเต็มดวง วันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียง สอง สัปดาห์เท่านั้น นักโหราศาสตร์เรียกช่วงนี้ว่าฤดูกาลคราส ซึ่งพลังของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จะปะทะกันแรงเป็นพิเศษ ผลที่เกิดขึ้นคือ เราอาจรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในระดับโลกและระดับปัจเจก เช่น การเมือง เศรษฐกิจ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัว ความเชื่อในวัฒนธรรมต่างๆ ไทยเขมรเชื่อว่าพระราหูอมอาทิตย์ เป็นเวลาที่ต้องทำบุญ สวดมนต์ และระวังภัย จีน เรียกคราสว่าสือหัว หรือสุนัขสวรรค์กัดดวงอาทิตย์ คนสมัยโบราณจะตีฆ้องกลองไล่ อินเดีย มองเป็นเคราะห์ร้าย ควรงดทำกิจกรรมใหญ่ๆ และทำพิธีบูชาพระราหู พระเขต ยุโรปโบราณ เชื่อว่าเป็นสัญญาณจากสวรรค์ เตือนภัยธรรมชาติ หรือการเปลี่ยนแปลงของกษัตริย์ ผลสะท้อนทางโหราศาสตร์ นักโหราศาสตร์เชื่อว่า พลังของสุริยุปราคาจะไม่จบลงทันทีที่เงาผ่านพ้นไป แต่ยังมีผลต่อเนื่องราว หนึ่งถึงสาม เดือน และผลกระทบจะเด่นกับผู้ที่มีดาวกำเนิดอยู่ใกล้ตำแหน่งราศีกันตุลโดยตรง โดยสรุป สุริยุปราคาครั้งนี้ สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่อง การงานและการจัดการความรับผิดชอบ ความสัมพันธ์ทั้งคู่รัก หุ้นส่วน และสังคม การทบทวนสมดุลชีวิต ว่าเรากำลังทำตามหน้าที่ หรือทำตามหัวใจ สุริยุปราคาในแง่โหราศาสตร์จึงไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ฟ้า แต่คือสัญญาณให้เราหยุดทบทวนสิ่งที่ทำอยู่ และกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ เมื่อเงามืดผ่านไป ดวงอาทิตย์จะกลับมาส่องแสงอีกครั้ง และนั่นคือโอกาสใหม่ที่รอเราอยู่เสมอ
สุริยุปราคา สองพันห้า
ห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้เกิดขึ้นในแนวราศีกันตุล ซึ่งเชื่อมโยงกับเรื่องงาน ความสัมพันธ์ และสมดุลชีวิต ดังนั้นผลที่เกิดขึ้นจะสะท้อนถึงประเด็นเหล่านี้ในแต่ละราศี โดยผมจะเล่าให้ฟังทีละราศีครับ ราศีเมษ ผลกระทบ เรื่องการงานและเป้าหมายชีวิต ถูกนำมาทบทวนใหม่ อาจพบว่าทางที่เดินอยู่ไม่ตอบโจทย์เหมือนเดิม บางคนอาจถูกบังคับให้พักงานหรือเปลี่ยนเส้นทางกระทันหัน ข้อควรระวัง อย่าดันทุรังเดินต่อทั้งที่ใจไม่พร้อม แนวทางเสริม ใช้เวลาในการวางแผนและหาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้เป็นที่ปรึกษา ราศีพฤษภ ผลกระทบ เรื่องการเงินและความมั่นคงถูกท้าทาย มีเกณฑ์ต้องจ่ายแบบไม่คาดคิด หรือต้องจัดการหนี้สินอย่างจริงจัง ข้อควรระวัง ระวังการลงทุนเสี่ยงสูง อาจสูญมากกว่าที่คิด แนวทางเสริม ทบทวนแผนการเงินใหม่ ทำบุญเกี่ยวกับอาหาร หรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ จะช่วยคลี่คลายพลังลบ ราศีมิถุน ผลกระทบ เรื่องหุ้นส่วน คู่รัก หรือสัญญาสำคัญเด่นขึ้นมา บางคนอาจพบความจริงที่ไม่เคยรู้มาก่อน ข้อควรระวัง ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอาจถึงทางแยก แนวทางเสริม สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ตรวจสอบเอกสารสัญญาให้ละเอียดก่อนเซ็น ราศีกรกฎ ผลกระทบ สุขภาพและการทำงานประจำถูกกระทบ ต้องแบ่งเวลาใหม่ เพราะร่างกายอาจเริ่มประท้วง ข้อควรระวัง อย่ารับงานมากเกินไปจนเสียสมดุลชีวิต แนวทางเสริม ตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยปรับสมดุล ราศีสิงห์ ผลกระทบ ความรัก ความสัมพันธ์ และงานสร้างสรรค์โดดเด่น แต่ก็อาจมาพร้อมปัญหาความเข้าใจผิด หรือการตัดสินใจด้วยอารมณ์ ข้อควรระวัง ระวังการใช้อารมณ์นำเหตุผลในเรื่องหัวใจ แนวทางเสริม ใช้ศิลปะ ดนตรี หรือกิจกรรมสร้างสรรค์ระบายพลังงาน จะกลายเป็นโอกาสใหม่ ราศีกันย์ ผลกระทบ บ้าน ครอบครัว และเรื่องที่อยู่อาศัยเป็นประเด็นใหญ่ บางคนอาจมีการย้ายบ้าน ซ่อมบ้าน หรือเคลียร์ปัญหาในครอบครัว ข้อควรระวัง ความสัมพันธ์ในบ้านตึงเครียดจากเรื่องเล็กๆ แนวทางเสริม ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น ทำบุญอุทิศให้บรรพบุรุษจะช่วยคลายพลังตึงเครียด ราศีตุล ผลกระทบ เรื่องการสื่อสาร การเดินทางและเอกสารต่างๆ เด่นขึ้น อาจเกิดความล่าช้า ผิดพลาด หรือสับสน ข้อควรระวัง ระวังคำพูดที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด แนวทางเสริม ตรวจเอกสารให้ละเอียด สวดมนต์หรือเจริญสติทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน ราศีพิจิก ผลกระทบ การเงินผันผวน มีรายจ่ายกระทันหัน หรือของมีค่าเสียหาย ข้อควรระวัง อย่าโลภกับการเสี่ยงโชค แนวทางเสริม ทำบุญเกี่ยวกับเด็กหรือสัตว์เลี้ยง จะช่วยดึงดูดพลังดีด้านการเงินกลับมา ราศีธนู ผลกระทบ ตัวตนและเส้นทางชีวิตเปลี่ยน อาจถูกบังคับให้ปรับบทบาทใหม่ในงานหรือครอบครัว ข้อควรระวัง อย่าหัวร้อนหรือรีบตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางทันที แนวทางเสริม เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือหากิจกรรมเสริมที่สร้างคุณค่า จะเปิดประตูใหม่ให้คุณ ราศีมังกร ผลกระทบ เรื่องในอดีตหรือภายในใจผุดขึ้นมา ต้องเผชิญกับสิ่งที่เคยซ่อนไว้ ข้อควรระวัง อาจรู้สึกโดดเดี่ยวหรือหมดแรงใจ แนวทางเสริม ใช้เวลาสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม หรือบำเพ็ญภาวนา จะช่วยให้ใจสงบและผ่านเงามืดไปได้ ราศีกุม ผลกระทบ เพื่อน เครือข่าย และโปรเจกต์กลุ่มเปลี่ยนแปลง อาจต้องคัดกรองความสัมพันธ์ใหม่ ข้อควรระวัง ระวังเพื่อนหรือทีมงานบางคนสร้างปัญหา แนวทางเสริม ช่วยเหลือเพื่อนเก่าที่ลำบาก จะดึงดูดพลังดีจากเครือข่ายกลับมา ราศีมีน ผลกระทบ การงานและภาพลักษณ์สาธารณะถูกจับตามากขึ้น บางคนอาจมีการปรับตำแหน่งหรือเป้าหมายงาน ข้อควรระวัง ระวังการถูกเข้าใจผิดจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้า แนวทางเสริม ทำงานด้วยความโปร่งใส ขอคำปรึกษาผู้ใหญ่จะช่วยให้ผ่านช่วงทดสอบได้ สุริยุปราคา ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้ เกิดขึ้นช่วงเวลาที่ทุกคนไม่ว่าราศีใด จะต้องเผชิญเงามืดในบางด้านของชีวิต แต่เงามืดนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำลาย มันมีไว้เพื่อบังคับให้เราทบทวนสิ่งเดิม และกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่
ในสายตาของนักดาราศาสตร์ สุริยุปราคาเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่อธิบายได้ด้วยวิถีการโคจรของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ แต่ในมุมมองโหราศาสตร์และความเชื่อโบราณ สุริยุปราคาเป็นสัญญาณพิเศษที่มักจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ทั้งที่ชีวิตส่วนตัวและระดับโลก เพราะฉะนั้นผู้คนจึงคิดค้นวิธีการแก้เคล็ดและเสริมดวง เพื่อให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น หนึ่ง การทำบุญแสงสว่าง เชื่อกันว่าเมื่อดวงอาทิตย์ถูกเงามืดบดบัง เราควรเติมแสงคืนสู่โลก วิธีการ เช่น การถวายหลอดไฟ เทียนไฟฟ้า โคมไฟ หรือแม้แต่การจุดเทียนบูชาพระประจำบ้าน ความหมายคือ ช่วยเรียกแสงสว่าง ความชัดเจน และสติปัญญากลับมา
สอง การสวดมนต์นั่งสมาธิ ในช่วงสุริยุปราคา เชื่อกันว่าเป็นเวลาที่พลังจักรวาลแรงเป็นพิเศษ การสวดมนต์หรือเจริญภาวนาจะมีพลังมากกว่าปกติ ตำราพราหมณ์ฮินดูถึงกับบอกว่า ควรใช้เวลาที่เงามืดบดบังสวดมนต์เพื่อชำระจิตใจจากเงามัว สำหรับชาวพุทธ การสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ หรือบทบูชาพระราหู ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวง สาม พิธีบูชาพระราหู อย่างที่เล่าในตอนพิเศษ สุริยุปราคาเชื่อมโยงกับตำนานพระราหูอมอาทิตย์ คนไทยจึงนิยมบูชาพระราหูด้วยของดำแปดอย่าง เช่น ไข่ต้มดำ เหล้าดำ ถั่วดำ องุ่นดำ เพื่อเอาใจพระราหู จุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อไล่พระราหู แต่เพื่อเปลี่ยนพลังร้ายให้กลายเป็นพลังบวก นำโชคลาภและความมั่นคงมาแทน สี่ การทำบุญให้ทาน ช่วยเหลือผู้อื่น สุริยุปราคาเปรียบเหมือนช่วงเวลาที่โลกดับไฟชั่วคราว เราจึงควรจุดไฟในใจด้วยการช่วยเหลือคนรอบข้าง การทำบุญเช่น ถวายอาหารเพล เลี้ยงอาหารคนยากไร้ สนับสนุนโรงพยาบาล หรือช่วยเหลือเด็กกำพร้า เชื่อว่าจะช่วยเปลี่ยนพลังลบเป็นพลังบุญที่ปกป้องเราในอนาคต ห้า การเว้นกิจกรรมใหญ่ๆระหว่างคราส ตำราโหราศาสตร์อินเดียระบุว่า ช่วงที่เกิดคราสจริงๆไม่ควรประกอบพิธีสำคัญ เช่น แต่งงาน ลงนามสัญญา หรือเริ่มต้นธุรกิจใหญ่ เพราะเป็นเวลาที่แสงสว่างถูกบดบัง สื่อถึงการขาดความชัดเจน อาจทำให้เรื่องนั้นไม่มั่นคงในระยะยาว หากเลื่อนได้ควรทำหลังคราสผ่านไปแล้ว หนึ่งถึงสาม วัน หก การจัดการสิ่งแวดล้อมรอบตัว เคลียร์โต๊ะทำงาน ห้องนอน หรือพื้นที่ที่ใช้ชีวิตประจำวัน ทิ้งของเก่าที่ไม่ใช้แล้ว บริจาคเสื้อผ้า เครื่องใช้ สื่อถึงการปล่อยเงามืดเพื่อเปิดทางรับสิ่งใหม่ การจัดบ้านให้โปร่งและสะอาด ก็เปรียบเหมือนการเปิดใจต้อนรับแสงสว่างใหม่ๆ เจ็ด การดูแลสุขภาพ เนื่องจากสุริยุปราคาสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ ซึ่งแทนพลังชีวิต จึงมีความเชื่อว่าเราควรดูแลสุขภาพเป็นพิเศษในช่วงนี้ การพักผ่อนให้เพียงพอ ตรวจสุขภาพ และออกกำลังกายเบาๆ ถือเป็นการเสริมพลังชีวิต และที่สำคัญ หากมีโอกาสเห็นสุริยุปราคาในประเทศที่มองเห็นได้ อย่ามองด้วยตาเปล่า แต่ควรใช้แว่นกรองแสงมาตรฐานเท่านั้น วิธีแก้เคล็ดและเสริมดวงเมื่อเกิดสุริยุปราคา ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เคราะห์หายไปทันที แต่เป็นการปรับพลังใจ และสร้างบุญกุศลให้เรามั่นคงขึ้น เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต
สุดท้ายแล้ว แสงอาทิตย์ที่กลับมาหลังเงามืดผ่านพ้น คือสัญลักษณ์ว่าทุกวิกฤตย่อมมีทางออก และทุกความมืดก็มีวันกลับคืนสู่ความสว่าง
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของสุริยุปราคา ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เราได้เดินทางไปสำรวจทั้งในมุมของดาราศาสตร์ ที่อธิบายได้ด้วยวงโคจรอันแม่นยำของโลก ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ไปจนถึงมิติของความเชื่อและโหราศาสตร์ ที่มองปรากฏการณ์นี้เป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง เราพูดถึงตำนานพระราหูอมอาทิตย์ ที่เป็นเครื่องสะท้อนว่าความมืดอาจเข้ามาปกคลุมแสงสว่างได้ชั่วคราว แต่ท้ายที่สุดแสงอาทิตย์ก็กลับมาเสมอ เหมือนกับชีวิตของเราที่ต่อให้เจออุปสรรคหรือเงามืด ก็ไม่มีสิ่งใดหยุดการเริ่มต้นใหม่ได้สำหรับผลกระทบต่อทั้ง สิบสอง ราศีก็ชี้ให้เห็นว่า แต่ละคนจะได้รับบททดสอบแตกต่างกันไป บางราศีอาจต้องทบทวนการงาน บางราศีต้องจัดการเรื่องการเงินหรือความสัมพันธ์ แต่ไม่ว่าราศีไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีสติ และใช้โอกาสนี้ในการรีเซ็ตชีวิต เพื่อเตรียมก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ผมอยากฝากข้อคิดสั้นๆว่าสุริยุปราคาไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำให้เรากลัว แต่มันเกิดขึ้นเพื่อย้ำเตือนว่าทุกสิ่งในโลกนี้เปลี่ยนแปลงได้เสมอ และทุกการเปลี่ยนแปลงก็เปิดโอกาสใหม่ๆ ให้เราได้เสมอเช่นกัน ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามจนจบ หวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะช่วยให้ทุกคนมองสุริยุปราคาไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์บนท้องฟ้า แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่เรานำมาปรับใช้ได้จริง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของดวงดาวและความเชื่อที่น่าค้นหา สวัสดีครับ